ความน่ากลัวที่มองไม่เห็นของคนที่แสร้งทำดี ในโลกที่ผู้คนต่างแสวงหาความยอมรับ เรามักพบเห็นบางคนที่สร้างภาพของความดี จนเหมือนกับว่าความดีนั้นคือหน้ากากที่พวกเขาสวมไว้ทุกวัน แต่เบื้องหลังรอยยิ้มอ่อนโยน เบื้องหลังคำพูดที่อ่อนหวาน กลับแอบซ่อนบางสิ่งที่มืดมนกว่าที่ตาเห็น บางสิ่งที่เรียกว่า ความน่ากลัวที่มองไม่เห็น หนึ่ง ภาพลักษณ์แห่งความดี คือสนามแห่งการหลอกลวง คนที่ชอบทำตัวให้คนอื่นมองว่าดี ไม่ได้อยากดีเสมอไป หมายครั้ง พวกเขาเพียงต้องการได้รับการยอมรับ ต้องการเสียงปรบมือ ต้องการคำชมที่หล่อเลี้ยงความว่างเปล่าในใจ แต่ความดีที่สร้างขึ้นจากความต้องการจะดูดี ไม่ใช่ความดีที่แท้จริง มันเป็นเพียงการตลาดของจิตใจ เป็นโฆษณาที่ถูกออกแบบมาให้คนหลงเชื่อ โดยที่เจ้าของโฆษณาเอง อาจไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าตนเป็นคนดีจริงๆ สอง เมื่อความดีถูกใช้เป็นเกราะกำบังความชั่ว บางคนใช้ภาพลักษณ์ความดี เพื่อปกปิดสิ่งเลวร้ายในใจ พวกเขาพูดคำว่าเมตตา แต่ในใจเต็มไปด้วยอคติ พวกเขาแสดงออกถึงความยุติธรรม แต่เบื้องลึกกลับเลือกข้างอย่างเงียบๆ และในขณะที่พวกเขาพยายามโปรยภาพลักษณ์ของคนดี พวกเขากำลังหลอกตัวเองอยู่ทุกวินาที สิ่งที่น่ากลัวคือ คนเหล่านี้มักจะเชื่อว่าตัวเองดีกว่าคนอื่น จนไม่เหลือพื้นที่ให้ส่องกระจกดูจิตใจตัวเองเลยแม้แต่น้อย สาม ยิ่งต้องการให้คนเชื่อว่าเราดี เรายิ่งอยู่ห่างจากความดีจริง ความดีไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องถ่ายรูป หรือโพสต์ให้ใครรู้ เพราะความดีแท้จะพูดด้วยการกระทำที่นิ่ง และผลของมันจะเป็นผู้ยืนยันเอง แต่คนที่หมกมุ่นจะให้คนเห็นว่าตนดี คือคนที่กำลังหนีจากเงาของตัวเอง เงาที่เต็มไปด้วยความกลัวว่าจะถูกมองว่าเลว กลัวการถูกตำหนิ กลัวการถูกเปิดโปง จนสุดท้าย ความกลัวนั้นกลายเป็นพลังที่ผลักให้เขาสร้างโลกปลอมๆขึ้นมาหลอกทั้งคนอื่น และตัวเอง สี่ พลังการหลอกตัวเองคือจุดเริ่มต้นของความพินาศ ไม่มีการโกหกใดร้ายแรงเท่าการโกหกตัวเอง และไม่มีการหลอกลวงใดอันตรายเท่าการแสร้งเป็นคนดี เพราะเมื่อเราหลอกตัวเองซ้ำๆ สมองจะเริ่มสร้างเรื่องเล่าใหม่ ที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนเราดีจริงๆ เราจะเริ่มใช้คำว่า ฉันทำเพื่อคนอื่น ทั้งที่จริง เราทำเพื่อให้คนอื่นพูดว่าฉันดี พอวันหนึ่งความจริงเริ่มเผย พอคนรอบข้างเริ่มมองเห็นรอยรั่วของภาพลวงนั้น โลกของเขาก็พังทลายลงในพริบตา ไม่ใช่เพราะคนอื่นจับได้ แต่เพราะตัวเองไม่เหลือความจริงให้ยึดอีกต่อไป ห้า ผลกรรมของการสร้างภาพมักย้อนกลับด้วยความเงียบงัน ธรรมชาติมีกฎของมันเอง สิ่งใดที่ไม่จริง จะไม่ยั่งยืน คนที่สร้างภาพวาดแห่งความดี จะต้องใช้พลังมหาศาลในการรักษาภาพนั้นไว้ แต่ยิ่งเวลาผ่านไป พลังนั้นจะยิ่งร่อยหรอ จนวันที่ไม่สามารถแสดงต่อไปได้ ภาพที่เคยขาวสะอาด จะกลับกลายเป็นเงาดำ สะท้อนกลับมาทำร้ายเขาเองอย่างเงียบๆ บางคนหมดสิ้นความน่าเชื่อถือ บางคนสูญเสียมิตรแท้ บางคนตกอยู่ในความโดดเดี่ยวทางใจ เพราะสุดท้ายไม่มีใครเชื่อได้อีกว่าอะไรคือตัวจริงของเขา หก จิตที่ไม่บริสุทธิ์จะไม่สามารถสร้างความดีที่แท้ได้ ในทางธรรมะ ความดีที่แท้ต้องเกิดจากเจตนาบริสุทธิ์ ไม่ใช่จากความอยากให้คนชม เมื่อจิตเจือด้วยความโลภหรืออัตตา แม้การทำดีจะดูงดงามภายนอก แต่พลังในนั้นกลับเต็มไปด้วยกลิ่นแห่งความหลอกลวง เหมือนดอกไม้ที่ดูสวยแต่ไม่มีกลิ่น เหมือนน้ำที่ใสแต่ปนสารพิษ มันอาจดูดี แต่ไม่บริสุทธิ์ และเมื่อจิตไม่บริสุทธิ์ พลังการทำดีจะไม่ส่งผลดีที่แท้จริง กลับเป็นภาระในใจ ที่กัดกินผู้แซงอยู่เงียบๆ จนวิญญาณแห้งเหี่ยว เจ็ด ผลกรรมของความลวงไม่ได้มาทันที แต่มาแน่นอน บางคนคิดว่าตนแซงดีได้ตลอดชีวิต แต่กรรมไม่ได้ทำงานด้วยความเร็ว กรรมทำงานด้วยความแน่นอน เมื่อเวลาผ่านไป คนจะเริ่มเห็นความขัดแย้งในคำพูดและการกระทำ พลังของความหลอกลวงจะเริ่มรั่วออกมาในรูปของความเหนื่อย เขาจะเหนื่อยต้องเป็นคนดีในสายตาของคนอื่น เหนื่อยกับการรักษาภาพ เหนื่อยกับการซ่อนตัวจริง และในที่สุด เขาจะกลายเป็นคนที่ไม่รู้แม้แต่ตัวตนของตนเอง แปด ความดีจริงไม่ต้องสวมบท แค่เป็น คนดีจริงไม่ต้องพยายามเป็นคนดี เขาแค่เป็น ไม่ต้องสร้าง ไม่ต้องสวม ไม่ต้องซ่อน เพราะเขาเข้าใจว่า ความดีคือสภาวะของจิตที่สงบ ไม่ใช่รางวัลจากสายตาคนอื่น เมื่อคนดีจริงทำสิ่งใด แม้ไม่มีใครเห็น โลกก็ยังรับรู้ เพราะพลังแห่งความบริสุทธิ์นั้น ส่งต่อในรูปของความสงบ ไม่ต้องการคำปรบมือ เพราะความดีแท้นั้นไม่ต้องการเวที แค่ต้องการใจที่จริง เก้า สุดท้ายแล้ว หน้ากากทุกใบต้องหลุด ไม่มีหน้ากากใดอยู่ได้ตลอดไป ไม่ว่าจะทำด้วยคำพูดอ่อนหวาน หรือด้วยภาพลักษณ์อันสูงส่งเพียงใด วันหนึ่ง เมื่อแรงของความจริงมาถึง หน้ากากนั้นจะหลุดเองโดยไม่ต้องมีใครดึง และในวันที่หน้ากากหลุด คือวันที่คนเหล่านั้นจะได้พบตัวตนจริงของตนเองอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ด้วยความภาคภูมิใจ หากแต่เป็นด้วยความเจ็บปวด ที่รู้ว่า ทั้งชีวิตที่ผ่านมา เขาไม่ได้หลอกใคร นอกจากตัวเขาเอง บทสรุปคือ ความน่ากลัวที่มองไม่เห็น ความน่ากลัวที่สุดของคนที่แสร้งทำดี ไม่ใช่ว่าพวกเขาจะหลอกคนอื่นได้นานแค่ไหน แต่คือพวกเขาจะหลงทางจากความจริงไปไกลแค่ไหน เพราะเมื่อความดีถูกลดเหลือแค่ภาพลักษณ์ มันจะกลายเป็นพันธนาการทางวิญญาณ ที่ผูกมัดพวกเขาไว้กับความกลัว กลัวจะไม่ถูกรัก กลัวจะไม่เป็นที่ยอมรับ กลัวจะถูกมองว่าไม่ดีพอ และเมื่อความกลัวเหล่านั้นสะสมมากพอ มันจะย้อนกลับมาเผาใจเขาอย่างช้าๆ เหมือนไฟที่ลุกจากข้างใน โดยที่ไม่มีใครเห็น จนวันหนึ่ง เขาเองก็ไม่เหลือความจริงให้เกาะอีกต่อไป บทสรุปสุดท้าย จงอย่ากลัวที่จะเป็นคนธรรมดาที่มีทั้งแสงและเงา เพราะคนที่กล้ายอมรับเงาของตนเอง จะไม่มีวันต้องสร้างภาพของแสงปลอมๆขึ้นมา และคนที่ยอมรับความไม่สมบูรณ์ของตัวเอง ต่างหากคือคนที่เข้าใกล้ความดี แท้ที่สุดในโลกนี้